ครับ ก็ ก่อนกลับนะครับ ลุงพลนะครับป้าแตน ก็ต้องกล่าว ขอบพระคุณนะครับชาวบ้าน น้ำอูนนะครับผู้นำ ทุกระดับชั้นนะครับที่ให้การต้อนรับ ทีมงาน ลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี นะครับผู้ใหญ่ใจดีที่เดินทางมาด้วยนะครับจาก คณะยายป้อมนะครับมาจากกรุงเทพ นะครับ วันนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรนะครับให้กับ ชาวบ้าน น้ำอูนนะครับ ทุกๆท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะครับ ลุงพลป้าแตนก็จะ หาโอกาสนะครับมา ร่วมบุญกับชาวบ้านอีกนะครับเพราะว่า รู้สึกประทับใจนะครับในการต้อนรับ ของชาวบ้าน เอาอยากพูดอ่ะขอบคุณนะ นึกว่าอยากจะขอบคุณ นะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับ ถือโอกาสนี้ ลำลาชาวบ้านเลยเนาะ นะครับเดี๋ยวตอนเย็นนะครับถ้าท่านใดนะครับที่อยากจะ ร่วม รำวงนะครับย้อนยุคนะครับที่อบต นะครับก็เรียนเชิญนะครับประมาณหนึ่งทุ่มเราจะไปเจอกันที่นั่นนะครับ วันนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับพี่อิสระพลังมดนะครับผู้ที่ประสานงานนะครับทุกอย่าง กับผู้นำชุมชนนะครับในการจัดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นะครับ ก็กราบขอบคุณครับ
นะครับผมเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับพี่น้องนะครับชาวบ้านน้ำอูน นะครับที่หลายๆท่านนะครับ เป็นสุขใจดีใจนะครับแล้วก็ปลื้มใจที่ได้มีโอกาสมาที่นี่ นะครับเพราะว่าทำไมถึงปลื้มใจดีใจเพราะว่าทุกท่านเป็นคนที่มีจิตใจดี นะครับการต้อนรับที่ดี นะครับสรุปแล้วนะครับมันดีทุกอย่างเนาะนะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงมันดีแล้วนะครับก็ขอให้ นะครับ มีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตของ พี่น้องนะครับชาวบ้านน้ำอูนทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่าน นะครับที่รวยอยู่แล้วนะครับผมดูบ้านช่องแล้วผมว่ารวยอยู่แล้วแล้วก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้ นะครับคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุนะครับ
เชิญคณะศรัทธาวัดนาบุญพระผมเจ้าคนอาภัพหวันเปิ้นครับ อาภัพหวันเปิ้นประมาณ ขอหาที่เกณฑ์อาภัพหวัน สดีสวัสดีวันนี้ก็เป็นวันดีสดีสุภเจยมังคละมุทิกถาอันประเสริฐล้ำเลิศแก่ขอพันในยามทั้งหลายอาบริยานิกโตปีเก่าวันเก่าวันออกวันเอาคนไปแล้วปีไม่จองพันยาวันมาจุจ่อดถึงจงในที่กากะละวันนี้ย้ำเนี่ยสวัสดีปีใหม่พุทธศักราชหกสิบเจ็ดได้มาจุจ่อดถึงจงในที่กากะละวันนี้ย้ำนี้วันนี้ใหม่นี้คณะสังฆาวัดนาบุญผู้หนุ่มผู้คน อาได้มาสู่ขอขวัญมีใบสีน้ำยาไก่ต้มข้าวต้มขนมหวานทั้งหลายหมดผู้นี้ปอบป้อมบนมาสู่ขอขวัญของลุงพลป้าแตนและยายป้อมอาพลังมดในห้องผมเลยทีมงานยูทูบเพจของผมเลยลูกเต่าหลานเดินทั้งหลายขอมีความสุขความเจริญลมเย็นเป็นสุขทั้งคนเป็นดำหน้าคนกาทั้งคนล้มอยู่ก็ให้มีใจไปก็ให้มีโจกมีลาภป่ายับกับที่มีคนหนักนาจิตฐานชีวิตมีเลยกระเบิดกระเดีย ไปเหนือลงใจก็คือขาดเที่ยวผู้ชายมาทำบุญอุทิศผลกุศลทั้งหลายกุศลได้มาอาจารย์องค์กฐินในวัดนาบุญในวันนี้ก็ขอให้อยู่ให้มีใจไปมีโชคมีลาภมีพระเจ้ามีผลทั้งสี่โชค สุขมีฝ่าเป็นที่แล้วสุขในเกียรติหลอดมหาเนรปานในอนาคตการนั้นจักไปนา งานอยู่จะมีอย่างแก่ดีดีพุทโธพุทธังรักษาธรรมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาอายุวันโน